ว่าเมาลบเองเปล่า
โอ้ผมไม่ได้สติสตังขนาดนั้น
เอากล้องลงต่ำมานี่เลยเห็นหน้าก่อน
เออเอา อ่า อ่า
ขาดสติลบเองหรือเปล่า
ผมไม่ได้ ผมขาดสติขนาดนั้นเลยเหรอที่จะทำลาย
เงิน
เงินตัวเอง
<laughs> เรียกร้องความสนใจเปล่า
เรียกร้องทำเพื่อ
เออ
กูจะกินนะไม่มีจะแดกเนี่ยจะเอาอันไหน
ครับ ไม่ใช่แต่เลย เพราะว่า90กว่าคลิปนี่เป็นเงินหลายบาทอยู่นะ
อ่าฮะ
ไอ้คลิปแสนที่ไปถ่ายประธานห้างก็โดนลบบอก
โดนลบหมด
โอ้โหคลิปแสนวิวนะ
คุณเอาอะไรคิดว่าผมลบตัวเองเอาลบตัวเองเนี่ย
ลบตัวเองเพื่อทำไมใช่ไหม
ลบทำไม
ต้องให้ผมอธิบายยังไงใช่ไหม
อ่า
ผมจะไปลบคลิปตัวเองเพื่ออะไรใช่ไหม นะครับอ่ะ
ปวด
พูดเลยพูดมีอะไรพูดกับ FC พูดเลย
นะฮะผมจะลบคลิปตัวเองทำเพื่ออะไรเงินเดือนนี้คลิปเดือนนี้ ผมไม่ได้เลยเดือนนี้น่ะ
อืม อืม นะครับมี FC
จาก เหรียญปกติทุกวันเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่แล้ว
อืม
ลดลงไปอีก
ลดลงกี่เหรียญ
ลดเพื่อ
ลดลงเยอะไหม
เยอะดีครับ
50 เหรียญถึงไหม
โอ้ย ประมาณนั้นแหละนะฮะ
โอ้ 50 เหรียญก็ เยอะอยู่นะ
เยอะครับ
1,000 2,000โอ้เป็นค่ากับข้าวค่าอะไรได้เยอะเลย นะครับ
เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเดือนนี้ไม่ถึงไม่รู้ว่าจะถึง 3,000 หรือเปล่า
มีคนบอกว่าแมงทัพภูเรียกร้องความสนใจไหม
เรียกร้องเพื่อ
เพื่อให้ FC สงสารไหม
สงสารเพื่อ
นะครับ
ถ้าคลิปไม่โดนลบ มันปกตินะจะพูดมา จะไม่พูดเลย
อืม
ก็ใช้ชีวิตปกติถ่ายคลิปถ่ายอะไรไป
แต่อันนี้มันหาย
มันหายก็คือพูด
90 กว่าคลิปเลย
90 กว่า
แล้วคลิป
บ่าวต้นก็เห็นใช่ไหมล่ะ
เห็นแล้ว เห็นคิดว่าคลิปประธานห้างที่ไม่ไปถ่ายวันนั้นได้เป็นแสน
140,000
หาย
หาย
โอ้โห
คลิป
8 นาทีไหม
นั่น นาทีเดียว
นาทีเดียวก็140,000ก็เป็นเงินอยู่เยอะอยู่นะ
อ่าฮะ
140,000ก็ได้ประมาณ โอ้หลายอ่ะ หลายพันอ่ะ
คลิปมา
2,000ได้มาก
ไปหาพี่บ้านพี่บ่าวนกก็หาย คลิปเราคุยกันวันนั้นประเด็นก็หาย
นี่คือผมอ่ะ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าผมคิดนะครับ ตามความคิดผมเนี่ย ถ้าเราไม่ลบเองก็ต้องมีคนสามารถที่จะเข้าถึงอีเมลได้แหละ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เพราะว่า ก็พูดอย่างหนึ่งว่าตัวเองก็จะไปลบทำไม มันไม่มีเหตุผลที่จะไปลบ
ใช่
เรียกร้องความสนใจเพื่ออะไรก็ไม่มีประโยชน์
คุณ ก็ใช่
มีแต่เขาจะสมน้ำหน้าด้วย
ถูกต้อง เกิดจะทำร้ายตัวเองเหรอ
อืม
โอ้โหทางอ้อมทางตรงเลยนั่นน่ะ
ใช่ครับ ก็นี่ครับพระภูมิมาชี้แจง ตอนนี้คลิปหายหรือยังหลังจากเปลี่ยน password
ตอนนี้ปกติ
ได้เปลี่ยน password หรืออีเมล ตั้งแต่แรกไหมหรือเขาทำมาให้เลยไม่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนรหัสใหม่
เปลี่ยนรหัสใหม่ครั้งหนึ่งเหรอ
ตอนแรกนะเปลี่ยนรหัสใหม่ครั้งหนึ่ง
แล้วมีใครรู้ไหม
ก็ ไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าในความคิดมันแก้กันได้ไง นั่นน่ะ ก็ว่าลืมรหัสอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมล่ะบ่าวต้น
คือ ไอตัวแอปเป็นอย่างนี้ผมจะบอกให้ฟัง ตัวแอปเนี่ยถึงเราจะเปลี่ยนรหัสไปครั้งหนึ่งก็ตามแต่ ไอตัวรหัสเก่าอ่ะมันยังค้างตึงอยู่มันคือ คุณจะเปลี่ยนรหัสก็จริงแต่ ไอตัว เขาเรียกว่าตัวแอปที่คุณลงทะเบียนไอ ลงไว้กับเครื่องอื่นเนี่ยบางทีมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ
อ่าฮะ
ถึงคุณจะเปลี่ยนรหัส แต่เขาก็ยังเข้าได้อยู่โดยไม่ต้องใส่รหัส รอบใหม่จนกว่าเขาจะเปลี่ยน สลับไปใช้บัญชีอื่น สมมตินะสมมติเขาใส่ อีเมลเขาไว้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเขามารู้จักอีเมลเราใช่ไหม password เราเขาเคยเข้าไว้ใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยนอยู่ที่เครื่องเรา แต่เครื่องเขาเนี่ยไม่ได้สลับเปลี่ยนอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนไปมาใช้ ไม่มาใช้บัญชีใหม่เนี่ย เขาก็สามารถเข้าบัญชีเก่าเราได้อยู่ทั้งที่เราเปลี่ยน รหัสและ password ตรงนี้แล้ว
แล้วจะให้ทำยังไงทีเนี้ย
ก็ตอนนี้ ต้องดูไปก่อนว่ามันหายไหมแสดงว่า ถ้าเราเปลี่ยนอีกครั้งถ้ามันยังใช้การได้โดยคลิปไม่หาย
อ่า
ก็แสดงว่าเขาเข้ารหัสเราไม่ได้แล้ว เปลี่ยน2 ครั้งแล้วเรื่อยประมาณเนี้ย
อ่าสองครั้งแล้วเนี่ย
แต่ผมเคยเจอประสบการณ์นี้ที่ เราเคยเปลี่ยนรหัสของเราอยู่แต่ว่าแอป
อ่าฮะ
ตัวสตูดิโอเนี่ย
อ่าฮะ
มันยังเข้าได้อยู่ไม่ได้เหมือนเฟซบุ๊กมันก็จะบอกว่าออกจากทุกอุปกรณ์ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนรหัสแล้ว มันยังไม่ออกจากทุกอุปกรณ์ไง มันยังอยู่ที่อุปกรณ์เดิมอยู่ก็แสดงว่า ถ้าเขาเคยเข้ารหัสในแอปนั้นแล้ว ถึงเราจะเปลี่ยนรหัสไป เขาก็อาจจะเข้าได้
อืม
ต้องมาว่าอาจนะ ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จร้อยทุกแอปนะนี่ผมไม่รู้นะผมแค่
อ่า
สันนิษฐานแล้วก็เดาว่าถ้า เขาเคยเอารหัสอีเมลไปใส่ในเครื่องเขา เขาก็จะสามารถเข้า เข้าอีเมลเราได้จากทุกที่ ในเครื่องนั้น ในเครื่องที่เขาใส่ไว้ล่ะ อันนี้คือข้อสันนิษฐานผมที่ผมเคยเจอ และผมเจออยู่ ก็แก้ไขกันไปเคยแก้ไขแล้ว โดยการเปลี่ยนรหัสแล้วก็ ให้มันถามสองชั้น
อ่าผมก็ใส่รหัสสองชั้นแล้วทุกวันเนี่ย
ให้มันถามสองชั้นไว้ก่อน เพราะว่ามันจะถามเอาเลขสองหลัก ใช่ไหมถามว่ามีการเข้าจากบัญชีไหนบัญชีไหน
อ่าฮะ
ให้มันถามนี่แหละ
อ่า
ถ้ามันไม่ถามโอกาสที่มันจะพลาดได้ มีเยอะ สาเหตุที่ YouTube ทำให้ อยากให้เราตั้งสองชั้น แอป Facebook อยากให้เราตั้งบัญชีสองชั้นก็เพื่อสิ่งนี้
ว่ามีคนแฮ็กเข้ามาอะไรต่าง
ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้มีโอกาส ที่เขาจะเข้าหลังบ้านเราโดยที่ มันไม่แจ้งเรา มันไม่แจ้งเตือนมาที่เราเลย ก็เป็นไปได้ อันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆช่อง นะครับที่อาจจะยังไม่ตั้งไม่เคยตั้งสองชั้นอาจจะ ชะล่าใจว่า มันจะโดนไม่โดนหรืออาจจะไปเผลอคลิก บางลิงก์ ที่มันเป็นลิงก์ไวรัสอย่างเงี้ย เวลาเขาเข้ามาหลังบ้านเราอ่ะ มันไม่ถามนะไม่ถามสองชั้นนะ
ๆมันไม่ถามเลย
มันเข้ามาเลยแล้วมันก็เอาเราไปดื้อๆเลย เนี่ย เหตุผลนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งถามว่า ไอ้เมาลบคลิป มันได้
เออ
มันก็ลบได้แค่ 2-3 คลิปอะไรพี่มันไม่สามารถลบ90กว่าคลิปได้
เออ
ในเวลาวันสองวันหรือในเวลาที่เนี่ย มันเป็นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
คนเราจะเมาแบบมานั่งลบคลิปเอง 90 กว่าคลิปมัน
ไม่มีหรอก ไอเอฟผมขอพูดอย่างนี้เลยเวลากินก็คือกิน
โอ้โห ครับ
ผมจะ ไม่เอาโทรศัพท์หรือ คือว่างานคืองาน
งานคืองาน
กินกินคือกินเนี่ย
กินก็ไม่นอน
ใช่
ต้อง โอเคเดี๋ยวจะมาทำงาน
ถูกต้อง
นี้เนาะอ๋อโอเคเอาไว้หนุกตาหอนด้วยนะครับผม เราไปหลายช่องนะครับที่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ โอเคคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม